ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toyota Car by เซลล์อิ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับที่ปรึกษาการขายนะคะเซลล์อิ๋มนะคะ กับช่อง Toyota Car by เซลล์อิ๋มนะคะอ่าอิ๋มเป็นที่ปรึกษาการขายของ Toyota นครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้อิ๋มมารีวิวพร้อมกับรถรุ่นนี้เลยนะคะ Fortuner Legender สองจุดสี่ นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ซึ่งคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ รถของเรามีด้วยกันทั้งหมดจะมีสีขาวมุกหลังคาดำสีดำนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงกับสีขาวมุกนะคะ ราคารถจะเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น บาทจากตัวสีดำ ซึ่งราคาของน้องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้าสีขาวมุกก็คือเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูจากด้านหน้าก่อนนะคะ อ่ากระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ อ่าพร้อมกับตัวโลโก้ครอบแก้วแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าโอเค มาส่วนไฟนะคะ ไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Bi Beam Projector นะคะ จะมีการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้นะคะ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ สัญญาณกะระยะด้านหน้าให้ สอง จุดนะคะ โอเค มาพร้อมกับตัว Mac Alloy ตัวนี้นะคะ จะเป็น Mac Alloy Two Tone นะคะ สีดำเงาปัดดำแบบนี้นะคะ เป็นเฉพาะของตัวรุ่น Legender เลยนะคะอ่าส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ซึ่งสีดำก็จะมีลักษณะสีเป็นเหมือนกับตัวรถเลยนะคะ พร้อมกับตัวในส่วนที่อิมแจ้งไว้แล้ว คือจะเป็นกล้องมองรอบคันนะคะ โอเค มีการปรับและก็พับแบบระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ส่วนวิธีการเข้าออกรถนะคะ ของตัวรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็นระบบ push start นะคะ Smart Entry นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่พกกุญแจ แล้วก็กดเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิมพามาดูในส่วนของด้านหลังรถกันนะคะ โอเคค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว Legender ตรงนี้บ่งบอกรุ่นรถให้นะคะอ่าตัวนี้จะมีการประตูฝาท้ายนะคะ จะเป็นปรับแบบไฟฟ้า พร้อมกับระบบ Kick Sensor ให้ลูกค้าแล้วนะคะ และสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบ่งบอกในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะสี่ล้อ ซึ่งถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อจะไม่มีตัว Sigma โฟร์ โลโก้ตัวนี้ให้นะคะ โอเค ส่วนสัญญาณกะระยะด้านท้ายนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า จุดเลยนะคะอ่ามีตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ โอเค ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกันเลย เดี๋ยวอิมจะพาชมด้านในตัวรถกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในตัวรถสังเกตได้ว่านะคะ จะมีการแต่งเป็นลักษณะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำแล้วก็สีแดงเบอร์กันดี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางทั้งสองฝั่งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารด้านข้างนะคะอ่าโอเค ส่วนพวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ คุณลูกค้าสามารถควบคุมในเรื่องของเอ่อเครื่องเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ควบคุมในส่วนของหน้าจอการขับเคลื่อนตรงนี้ได้นะคะ จะปรากฏข้อมูลตรงด้านเรือนไมล์ตรงนี้ให้นะคะ เป็นหน้าจอแถบสีนะคะ ส่วนเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงของเราจะรองรับในส่วนของระบบ Apple CarPlay นะคะ Android Auto Bluetooth นะคะ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้สามารถรองรับได้หมดเลยใช้งานง่ายค่ะ ส่วนแอร์นะคะ แอร์ตรงนี้นะคะจะเป็นแอร์แบบ Dual Zone นะคะ ซึ่งจะเป็นแอร์ในเรื่องของการแยกความเย็นระหว่างผู้ขับขี่กับผู้โดยสารด้านข้างได้นะคะ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะคะ โอเค เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ หก speed นะคะ ตัวนี้สามารถเล่นเกียร์เพิ่มในเรื่องของระดับอ่าขอโทษค่ะ ระดับความเร็ว ปรับทดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้นะคะ และมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ตรงนี้นะคะ อ่าซึ่งจะเป็นโหมดการขับขี่แบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ โอเคค่ะ อ่าส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่อิ่มแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นระบบ Push Start and Smart Entry นะคะ คือสามารถที่จะกดปุ่ม Start ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ส่วนการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ จะมีในส่วนของระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาส่วนแผงประตูด้านข้างนะคะ สังเกตเห็นว่าจะมีการเล่นสีดำกับแดงเบอร์กันดี้ตรงนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราสปอร์ตให้กับคุณลูกค้านะคะ และมีการปรับในส่วนของกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีการปรับเหมือนจอยสติ๊กแบบนี้หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ใช้งานง่ายนะคะ กระจกทั้ง สี่ บานนะคะ จะเป็นแบบออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในคร่าวๆนะคะ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ โอเคค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะเบาะก็จะมีการเล่นสี two-tone เหมือนกันสีดำแล้วก็แดงเบอร์กันดี้นะคะ อ่าโอเค สังเกตด้านในนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะคะ มีการมีผู้โดยสารที่ทำงานพวกโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad นะคะ เราสามารถเสียบปลั๊กตรงด้านล่างให้ได้ เพราะเรามีช่องในเรื่องของการเสียบตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ยังมีสามารถเสียบในส่วนของ ยู เอส บี ได้ สอง จุดนะคะ โอเค ส่วนห้องโดยสารด้านหลังแถวที่ สอง และแถวที่ สาม ของเรามีแอร์ให้นะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะมีแอร์เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็เย็นทั่วห้องโดยสารเลยทีเดียวนะคะ แถวเบาะที่ สาม นะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับได้ถ้าหากว่ามีการบรรทุกสัมภาระหรือถ้ามีสามารถปรับลงได้ค่ะ ถ้ามีผู้โดยสารเพิ่มนะคะ โอเค อันนี้คือจะเป็นในส่วนของออปชันของรถคร่าวๆนะคะ ส่วนระบบความปลอดภัยของเรามีครบครันเลยค่ะตัวนี้นะคะ และวันนี้นะคะอีกจะมาแจ้งในเรื่องของแคมเปญการออกรถนะคะ ตัว Fortuner Legender ตัวนี้ตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับดอกเบี้ยไปเลยค่ะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะคะ ตัวนี้ผ่อน สี่ ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะผ่อนยาวกว่านั้น เราก็มีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เงื่อนไขของเรานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำนะคะ อายุงาน สอง ปีขึ้นไปนะคะ มีสลิปเงินเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองการทำงาน ตัวนี้ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะคะ และบุคคลลูกค้านะคะที่มีการครอบครองรถนะคะ สอง ปีขึ้นไปยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ทุกยี่ห้อเลยนะคะ มีสำเนาเล่มรถนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ในส่วนของแคมเปญเดียวกันได้ และยังได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของการดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อีกด้วยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่มีงบในเรื่องของการดาวน์สามารถปรึกษา เคสกับอิ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นแคมเปญตัวนี้ที่อิ่มแนะนำไปย้ำนะคะดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะคะก็คือ สี่ ปีก็คือตลอดสัญญาเลยไม่มีการปรับดอกเบี้ยเพิ่มนะคะถ้าหากคุณลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าสามารถโทรหาอิ่มหรือแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวอิ่มส่งลิงก์ไว้ให้นะคะเบอร์โทรของอิ่มนะคะศูนย์ แปด ห้านะคะห้า เก้า สี่นะคะสอง เก้า หก ห้านะคะสำหรับวันนี้นะคะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้อิ่มนิดนึงนะคะเพื่อต่อไปอิ่มจะทำคลิปเป็นรุ่นไหนและมีแคมเปญลดรุ่นไหนที่เป็นแคมเปญพิเศษมามอบให้กับคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดแคมเปญสำคัญนะคะสำหรับวันนี้อิ่มขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะ เดี๋ยวไว้เราติดตามอิ่มต่อไปในคลิปหน้านะคะ